นี่คือมติ ของคนเสื้อแดงสมุทรปราการไม่เอาข้อเสนออภิสิทธิ์สักข้อเดียวพอแล้วค่ะ เอาละค่ะ แล้วสุเทพล่ะ สุเทพ ข้อที่หนึ่ง นายกลาออกหรือมีการรัฐประหารเอาหรือเปล่า อันที่สอง สุเทพเป็นรัฐาธิปัตย์แต่งตั้งนายกและครม.เอาหรือเปล่า ต่อไปสุเทพตั้งสภาประชาชนเอาหรือเปล่า ต่อไป สุเทพและคณะดำเนินการปฏิรูปไม่รู้กี่ปีกี่ชาติเอาหรือเปล่า นี่ไง นะเพราะฉะนั้น โดยเป็นการทำประชามติหลังจากฟังมา2 วันสรุปว่ามติของคนเสื้อแดงสมุทรปราการไม่เอาทั้งข้อเสนอของอภิสิทธิ์ของสุเทพของล้อมอิสระของรัฐบุคคลไม่เอาทั้งหมดเลยค่ะ อีกภาพหนึ่งมานะคะเป็นภาพวงดนตรีอำมาตย์ค่ะ เสียดายที่ข้างหน้ามองไม่เห็น มาแล้ววงดนตรีอำมาตย์ วงดนตรีอำมาตย์ มีกสม.คุณหญิงอะไร กำลังตบเขย่า นะแล้วก็มีศาลรัฐธรรมนูญกำลังตีกลองอยู่รอตัดสินยุบพรรคแล้วก็ไล่รัฐบาล เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นวงทั้งวง มีนักร้องอยู่2 คนคืออภิสิทธิ์กับสุเทพทั้งหมดเป็นวง backup ของอำมาตย์แสดงว่าพวกนี้เป็นวงเดียวกันทั้งหมดค่ะ เป็นวงเดียวกันทั้งหมดเอาหรือเปล่า วงอำมาตย์เอาไหม ปฏิรูปแบบอำมาตย์เอาไหม ปฏิวัติแบบอำมาตย์เอาไหม แล้วเอาอะไร